ชีวิตของชาวประมงในนอร์เวย์นะคะ ในเรือ บางครั้งก็จะเจอพายุฝน น่าตื่นเต้น บางครั้งก็เมาค่ะ สุดยอดสวยงาม แต่ก็ต้องแฝงมาด้วยความอันตราย สนุก อีกสองเดือนจะไปถ่ายทำมาให้ดูนะคะ อีกครั้ง อันนี้แค่มาให้ดูว่าสวยงามแค่ไหน อีกสองเดือนเราก็ลุยกันอีก ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ อันนี้ถ่ายมาให้ดูวอมๆว่าน่ากลัวแค่ไหน ทะเล เมืองน้ำหนาว ขั้วโลกเหนือ ของเราประเทศนอร์เวย์ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง สวยอีหลีจ้า ทดลองบอกก็ได้ ไม่เมาก็เมาแล้วก็ยืนเซ สุดยอดมากค่ะ อีหลี สวยจริงๆจ้ะ